ครับ วันนี้จะมาสอนก๋านเขียนค่าวยาวนะครับ ต๋ามแบบฉบับของค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทของต้านพญาพรหมนะครับ <laughs> ครับ ถ้าใผสนใจ๋ก็เชิญฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ ผมจี๊จุดตรงไหนตรงไหนก็เอาไปจดไปจ๋ำนะครับ หันก่อ ฉันทลักษณ์และหลักก๋านเดินค่าว หันก่อ โอเคนะครับ เฮาลองไปก่อนเลยนะครับ วันนี้มันก็มาเถิงต๋อนตี้ 10 แล้วนะครับ <laughs> อันต๋อนตี้แล้วมันต๋อนตี้ 8 ตี้ 9 นะครับ มันยุบลงบาทก็เลยเอาสองต๋อน สองบทมารวมกั๋นนะครับ หันก่อ วันนี้มาเถิงบทตี้ 10 นะครับ บทย่อยนะ บทย่อย มันเป๋นบทย่อยในบทใหญ่ <laughs> โอเคนะครับ อันปกติแล้ว ค่าวโบราณนะ หลักก๋านเดินค่าวนั้นเปิ้นบอกว่าเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า <laughs> มันก็จะทำหื้อเน้นนะครับ เน้นวรรคนึ่งเนี่ย วรรคนึ่ง วรรคนึ่ง และวรรคสามนะครับ เน้นมันเป๋นสามกำไปก่อนนะครับ พอดี ถ้ามันอธิบายความบ่ชัดก็หื้อมันเป๋นสี่กำได้ เนี่ย หันก่อ สี่กำ วันนี้สี่กำนักไปหน่อย นักเกินไปตี้นึ่ง <laughs> ปกติมันประมาณกึ่งๆ นะครับ หันก่อ มันก็คล้ายๆ อันหลักก๋านเดินค่าว อันค่าวสี่ อันเดินกลอนตลาดนะครับ ก๋านเขียนกลอนแปดตลาดนะครับ ในภาคกลาง เปิ้นบอกว่าบาทมันมีแปดกำ อันบาทมีแปดกำ ถ้าอันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ โอ้ เลื่อนไปหน่อย เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ โอเคนะครับ จะได้หัน โอเคนะครับ น่าจะชัดแล้วนะครับ โอเคนะครับ มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หลักก๋านมัน ก๋านเปิ้นก๋ำหนดมาตั้งแต่โบราณนะครับ หันก่อ เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ ปกติค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทของต้านพญาพรหมอะ เปิ้นจะเขียนเป๋นบทย่อยๆ นะ บทนึ่งบทอะ มันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม <laughs> โอเค โอเคนะครับ มันจะมีเต้าอี้นะครับ หันก่อ อันยกเว้นก็อันต๋อนบทตี้ 8 ต๋อนตี้แล้วนะครับ มันยุบลงบาท มันก็เลยหายไปบาทนึ่ง <laughs> โทษที มันก็เลยหายไปบาทนะครับ มัน บทตี้ 8 บทตี้ 9 นะครับ ตี้อันต๋อนก่อนนะครับ หันก่อ อันนี้มันเป๋นบทตี้ 10 เป๋นบทปกตินะครับ เฮามาไล่ก่อยเลยนะครับ ฉันทลักษณ์นะครับ ฉันทลักษณ์ เฮามาดูฉันทลักษณ์นะครับ บาท มันกำลงต๊ายเนี่ย ของแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะครับ หันก่อ มันเปิ้นจะก๋ำหนดเสียงมาหื้อนะครับ <laughs> เอาละ เฮามาไล่ก่อนแล้วครับ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 นะครับ อันนี้บทตี้ 10 นะครับ หันก่อ หันก่อ อันเปิ้นบอกว่าเฮาลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ลง เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 2 เฮาลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จ๊าน เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคนะครับ <laughs> อันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ โทษที วรรคตี้ 3 เฮาลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> อันนี้แหละ อันนี้แหละ โทพิเศษโทเมืองเนี่ย มันเป๋นอันสำเนียงอันไตยวนนะครับ หันก่อ มันบ่มีตี้ไหนนะในโลกนี่นะ มันมีอันตี้ไตยวนนี่ตี้เดียวนะครับ บ่ว่าไตยวนเจียงแสน ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้ว ไตยวนอันเสาไห้ สระบุรี ไตยวนคูบัว ราชบุรี <laughs> เนี่ย หมู่เนี่ย หมู่ไตยวนหมดนะครับ สำเนียงเปิ้นเป๋นอย่างอี้นะครับ น้อย อ้อย บ้าน <laughs> อย่างเงี้ยนะ <laughs> มันเป๋นอย่างเงี้ยนะครับ ครับ มันจะสูงกว่าอันโทไทยอะ โทปกติไทยนะ ไปครึ่งเสียงนะครับ <laughs> หันก่อ เอาละ ต่อไป อันวรรคตี้ 4 นะครับ ต๊ายวรรคตี้ 4 หื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ นา นา นะครับ <laughs> ก่อนจะลงนาเนี่ย หันก่อ อันเนี้ย <laughs> กำเนี่ย อันพญาพรหมเนี่ย เปิ้นใจ๊สองเสียงเต้าอั้นนะครับ ก็คือเสียงสามัญหรือเสียงจัตวาเต้านั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ผมก็เขียนต๋ามเปิ้นก็เลยนานะครับ หันก่อ สามัญ สามัญนะครับ จะไปเอาเสียงอื่นมาใส่แล้วก็ แล้วมัน <laughs> บ่ใจ้ค่าว มันค่าวจ๊อย มันจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนะครับ โอเคนะครับ ได้ไป 1 บาทแล้วนะครับ <laughs> ต่อไปเป๋นบาทตี้ 2 นะครับ อันบาทตี้ 2 นี่ก็เป๋นบาทก้อมค่าวก้อมนะครับ หันก่อ บาทก้อมค่าวก้อม มัน เขาเอายก เอาบาทเนี่ยไป บาทเดียวน่ะ ไปแป๋งเป๋นค่าวก้อมอะ สาวรับเจ๊า ขี้ข้าวหมากกอง บ่าวเตียวกอง ขี้จิ้งกะต้ม ขี้จิ้งกะน้อย อันนั้น นั่น เอายกเอาฉันทลักษณ์อันเนี้ยไป <laughs> เขียนเป๋นบาทเดียวนั่นน่ะ หันก่อ โอเคนะครับ เอามาต่อเลยนะครับ ต๊ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จ๊อย เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ สอง หื้อลงด้วยเสียงจัตวาครับ สา สาเป๋นเสียงจัตวาครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามหื้อลงด้วยเสียงอันสามัญครับ นา นะครับ นา โอเคนะครับ วรรคตี้สี่ หื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง บ้าน นะ บ้านนะครับ หันก่อ บ้าน <laughs> ได้ไปละ 2 บาท <laughs> หันก่อ ง่ายก่อครับ เออ บ่ใจ้ยากนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ บาทนึ่ง บาทสองเนี่ย ได้ไปหมดแล้วนะครับ หันก่อ อันสีชมพูตี้หมายไว้หื้อเนี่ย อันต่อไปเป๋นบาทตี้สามนะครับ อันต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สาม มันก็เหมือนเดียวกับ มันหลักก๋านเดียวกั๋น อันต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งเนี่ย อันเดียวกั๋น เปิ้นหื้อได้สองเสียงนะครับ จะเอาเสียงสามัญก็ได้ เออ เสียงจัตวาก็ได้ เนอ เออ เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ หันก่อ หันก่อ เสียงสามัญ หันก่อ อันนี้ก็ลงสามัญ หันก่อ แต่ถ้าลงด้วยเสียงอันจัตวาเนี่ย มันเกี่ยวกับก๋านจ๊อยนะครับ เสียงจัตวามันจะเอื้อนได้นะครับ ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งและบาทตี้สามเนี่ย ถ้าลงเสียงจัตวาเนี่ยมันจ๊อยได้นะครับ <laughs> มันเอื้อนได้ มันเอื้อนได้ โอเคนะครับ มันเอื้อนยาวได้นะครับ เสียงจัตวานะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้สองนะครับ ของบาทตี้สามเนี่ย หื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เออ ด้าน จุด้าน <laughs> หันก่อ ด้านเสียงโทพิเศษ <laughs> โทเมือง <laughs> ของไตยวนนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามหื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ ยวน ยวน บ่ใจ้ยวนนะครับ <laughs> ยวน ยวน <laughs> ไตยวนนะครับ ไตยวน อันวรรคตี้สี่หื้อลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ลื้อ เออ ลื้อ ไตลื้อ ลื้อเป๋นเสียงตรียาวครับ ลื้อ หันก่อ โอเค ได้ไปนะ อันเนี้ยค่าว 3 บาทนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ ฉันทลักษณ์มันเป๋นอย่างนี้นะครับ หันก่อ อันสี อันชมพู ชมพูตี้หมายไว้หื้อเนี่ย มันเป๋นฉันทลักษณ์ในสำเนียงของไตยวนนะครับ <laughs> บ่ว่าไตยวนอันเจียงแสน เจียงใหม่ อันสีคิ้ว สระบุรี ราชบุรี เหมือนกั๋นหมดนะ ไตยวนนะครับ เสียงไตยวนนะครับ <laughs> จะไปเอาเสียงของไตลื้อกับไตยองมาปนบ่ได้นะครับ เออ หันก่อ มันปนบ่ได้เพราะหยัง มันบ่เต้ากั๋นนะครับ เออ มันบ่เต้ากั๋น มันออกบ่เต้ากั๋นนะ เวลาเขียนอันเนี้ย ตั๋วกะ คะ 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 งะเนี่ย ตั๋วเมืองนี่นะครับ เขียนเหมือนกั๋นหมดนะครับ บ่ว่าเป๋นไตลื้อ ไตยอง ไตลัวะ ไตเขิน ไตยวนนะครับ หันก่อ เหมือนกั๋นหมดนะครับ แต่เวลาอ่านมันออกเสียงบ่เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อย่างกำว่าเนี่ย จ๊อยนะครับ ค่าวจ๊อยนะ อันนี้อู้เถิงอัน <laughs> ไตยวนก่อนนะครับ ค่าวจ๊อย หันก่อ เสียงตรีไหม ค่าว เสียงโทหันก่อ ค่าวจ๊อย อันนี้หันก่อ อันตั๋วเมืองนี่ก็ค่าวจ๊อย หันก่อ ค่าวจ๊อย หันก่อ บ่ใจ้คล่าวนะครับ <laughs> ค่าวจ๊อยนะครับ จ๊อยนะครับ หันก่อ อันแต่อันไตลื้อกับไตยองเปิ้น ไตลื้อกับไตยองนี่มันเผ่าพันธุ์เดียวกั๋นนะครับ <laughs> อันโต้ษทีนะครับ ไตยองเนี่ยมันคืออันชนเผ่าไตลื้อตี้อยู่เมืองยอง <laughs> ตี้อันปู๊นเจียงตุงปู๊นนะครับ เจ้าเกาเวละเปิ้นเอามาอยู่ละปูนนี่มัน 200 กว่าปี๋แล้ว <laughs> โอเคนะครับ เอา ต่อไปนะครับ จ้อย เสียงตรีนะครับ หันก่อ แต่ไตลื้อกับไตยองเนี่ย เปิ้นออกเสียงโทนะครับ เป๋นจ้อยนะครับ <laughs> เป๋นจ้อย <laughs> เสียงโทนะครับ เป๋นจ้อย เป๋นจ้อย อันค่าวเนี่ย ค่าว เสียงโท หันก่อ ค่าวเสียงโทนะครับ หันก่อ ไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเป๋นเสียงเอกนะครับ เป๋นข่าวนะครับ <laughs> ข่าวจ้อยนะครับ ข่าวจ้อย <laughs> ข่าวจ้อยนะ เนี่ย มันเป๋นใช่ไหม อ่อนอ้อย อ่อนอ้อยเนี่ยนะครับ หันก่อ อ้อยนี่มันเสียงโทพิเศษ หันก่อ <laughs> อ้อยมันเสียงโทพิเศษนะ เปิ้นอันนั้น ไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเสียงเอกนะครับ เป๋นอ้อยนะครับ เป๋นอ้อยนะครับ อ่อน อ่อนเสียงเอกมันก็ออกเป๋นเสียงจัตวา หันก่อ เป๋นอ่อนอ้อย <laughs> อ่อนอ้อย อันภากับสาเนี่ย อันภาสานี่เสียงอันจัตวานะครับ ของไตยวนน่ะ ภาเสียงอันสามัญของไตยวนน่ะ อันนี้เปิ้นก็ใส่ไม้โทไม้ตรี เปิ้นไปบนบ่ ไปเสียงตรีแล้ว บาดนั้นสานะครับ <laughs> มันสานะครับ มันบ่สานะครับ <laughs> มันสานะครับ มันสา บอกมา ภา ภาสานะครับ สานะครับ <laughs> มันสา บอก <laughs> เนี่ย อันตี้อู้มาเนี่ย มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ เสียงตรี <laughs> เสียงโท เสียงโทพิเศษโทเมือง เสียงเอก หันก่อ เสียงอันจัตวาเนี่ย มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ เพราะฉะนั้น ท่านจะไปเอาอันเสียงของไตลื้อมาโป้นนะครับ ค่าว ถ้าท่านอยากไปสร้างฉันทลักษณ์ของไตลื้อไตยอง ท่านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับ <laughs> หันก่อ เอาไปสร้างได้เนี่ย เพราะว่าอันกำเมืองเนี่ย <laughs> ตั๋วเมืองเนี่ย เขียนเหมือนกั๋นหมดครับ ท่านก็บอกเนาะ ท่านก็บอกว่า ต๊ายวรรคตี้นึ่ง อันของ เอาบนไปเลย เอา ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่ง <laughs> ลงด้วยเสียงตรี ลง ลง <laughs> เนี่ย ต๊ายวรรคตี้นึ่ง ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่ง ก็ลงเสียงโทครับ จั้นนะครับ เป๋นจั้น เป๋นก็เป๋น เป๋นนะครับ เป๋นนี่เสียงจัตวาเนี่ย เปิ้นออกเป๋นเสียงอันตรีนะครับ เป๋น เป๋นจั้นนะครับ เป๋นจั้น <laughs> หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้สามมาลงด้วยเสียงเอกครับ เป๋นหน่อยนะครับ เป๋นหน่อย หันก่อ เนี่ย บ่ บ่เสียงเอกเปิ้นก็เป๋นเสียงจัตวา เป๋นบ่หน่อย <laughs> บ่หน่อย เลยนานะครับ เลยนา เลย อันนานี่มันเป๋นเสียง ท่านก็บอกไว้บอกเสียงลงด้วยเสียงตรีครับ <laughs> เลยนา <laughs> เลยนา หันก่อ เป๋นอย่างนี้ หันก่อ อันวรรคตี้ วรรคตี้ 1 ของอัน <laughs> บาทตี้ 2 ลงด้วยเสียงโทครับ จ้อย <laughs> วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 2 ลงด้วยเสียงตรีครับ สา นะครับ เป๋นสานะครับ อัน วรรคตี้ 3 ก็ลงด้วยเสียงตรีครับ นา นะครับ วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงเอกครับ บานนะครับ ปืนกับปืนนะครับ ปืน ปืน เสียงตรีก็เป๋นปื้นนะครับ ปื้นบาน <laughs> ปื้นบาน <laughs> เนี่ย หันก่อ เสียงตรีนี่ออกเสียงโทนะครับ เป๋นปื้นนะครับ ปื้นนะครับ <laughs> บ้านนี่เสียงอันโทพิเศษ เปิ้นออกเป๋นเสียงเอกก็เป๋นบานนะครับ เป๋นปื้นบานนะครับ ปื้นบาน <laughs> เนี่ย เอาละ เอาแค่นี้ก็ปอเนาะ <laughs> เนี่ย ต้านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับ ไตลื้อไตยองนะครับ อย่าไปเอาอันนี้มาโป้นนี่บ่ได้ โอเคแล้วก็ เอาละ ต้านฮู้ฉันทลักษณ์ละ <laughs> ต้านฮู้ว่าฉันทลักษณ์แล้ว ก็ต้านฮู้ว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าว <laughs> มันมาอย่างใดสันใดนะครับ หันก่อ ก็มันเป๋นอย่างนี้นะครับ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย นา บ้าน ลื้อ เนี่ย กำตี้มันอยู่ต๊ายบาทเนี่ย เปิ้นจะไปก้องหรืออันสัมผัสสระอันของอันต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ อย่างนาเนี่ย มาก้องกับสาเนี่ย สัมผัสสระอา สระอาเนี่ย หันก่อ บ้าน เอามาก้องกับด้าน เนี่ย สระอาน สระอานเนี่ย มันเป๋นยังไง <laughs> อันเนี้ยคือมันจะก้องกั๋นอี้ไปกู้เรื่อยก็ได้ มันจะเขียนยาวไปกี่บาทกี่บาทก็จ้างเต๊อะ มันจะต้องก้องกั๋นอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ยาวเต้าใดก็หื้อมันยาวไป ยาวเหมือนเจื้อกค่าวก็หื้อมันยาวไปเลยนะครับ โอเคนะครับ <laughs> เมินๆ เปิ้นฮ้องว่าเจื้อกค่าว เจื้อกค่าว เจื้อกค่าว <laughs> มันยังว่ามันยาวไปเว้ย ก็เลยตัดเจื้อกออก เหลือก้าค่าวนะครับ ปัจจุบันเนี่ย <laughs> เหลือก้าค่าวแล้วก็ เอาละ <laughs> ต้านฮู้ละ ค่าวมันเป๋นอย่างอี้นะครับ ตี้มามัน <laughs> เอาละ ต้านฮู้ละ แต่ละบาท แต่ละบาทเนี่ย ไปเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ หันก่อ สัมผัสสระนะครับ หันก่อ <laughs> เอาละ ทีนี้แต่ละวรรค แต่ละวรรคอะ เยียะกั๋น เปิ้นเยียะใดกั๋นครับ เอาละ เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ เฮาไปจัดเป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ อันกู้ตี้ 1 นะครับ กู้ตี้ 1 นะ วรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 2 เนี่ย จัดเป๋นกู้ตี้ 1 นะครับ จัดเป๋นกู้ตี้ 1 นะครับ อันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 เนี่ย จัดเป๋นกู้ตี้ 2 นะครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 เนี่ย จัดเป๋นกู้ตี้ 3 นะครับ เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ หันก่อ เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ เฮามาอู้กู้ตี้ 1 ก่อน วรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 2 เนี่ย หันก่อ ก่อนตี้เฮาจะไป เฮาต้องอู้เอ่ยเถิงอันค่าวหงส์หินก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันค่าวหงส์หินมันเป๋นเก๊าเหง้า คือ หรืออันเป๋นอาจ๋ารย์ของต้านพญาพรหมนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เฮามาอู้เถิงค่าวหงส์หินก่อนนะครับ อันค่าวหงส์หินนั่นนะ เปิ้นบอกว่าอี้นะครับ วรรค 1 กับวรรค 2 เนี่ย เปิ้นจะเน้นหื้อมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ เปิ้นบ่ได้สนใจ๋เอาอันสระไปก้องกั๋นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ มันบ่เหมือนระหว่างบาทนะครับ ระหว่างบาทมันบังคับแล้วครับ หันก่อ ถึงแม้บ่ได้อันสระตรงๆ เปิ้นก็เอาสำระ เอาสัมผัสแบบเทียมๆ สัมผัสแบบเพี้ยนๆ อย่างเนี้ย สัมผัสเลือนอย่างเนี้ย เอาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ครับ วรรค 1 วรรค 2 ของอันค่าวหงส์หินนะ เปิ้นจะเน้นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ โอเคนะครับ แต่ของต้านพญาพรหม เปิ้นก็พยายามเน้นนะครับ เน้นอันหื้อมันมีก๋านสัมผัสสระนักๆ กว่าของค่าวหงส์หินสักหน้อยนะครับ 30 40 50 เปอร์เซ็นต์ หยังก็เอา ก็หื้อมันได้นักๆ หน้อย ถ้ามันบ่ได้ก็เอาแบบสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะ โอเคนะครับ เฮามาไล่ก่อนแล้วครับ อันนี้ผมเขียนเนอะ <laughs> อันนี้ผมเขียนเอง โอ้ เดี๋ยว อันนี้ผมเขียนเองนะครับ โอเคนะครับ มา เอามาไล่ก่อน เสียงขึ้นลง ส่งไป ไอ้ลงกับส่งนี่ได้ โอเค สระอง สระองกั๋นนะครับ <laughs> อันนี้สัมผัสอันสระนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็เขียนไป มันก็ส่งไปเป๋นจั๊น มันก็ก้องกั๋นได้แล้วครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เป๋นค่าวจ๊อย อ้อน้อย อ้อย ภาษาอ้อย โอเคนะครับ อันนี้ก็สระออย สระออย โอเคนะครับ มา สัมผัสสระสองตี้แล้วครับวันนี้ โอ้ เอาละ เอาละ ก็ดีมาแล้ว โอเคแล้วครับ ต่อไปเรา ไปถอดเอาเนอเทียบเอา เนอเทียบเอานะ สระเออบ่มีเลยไหม อันนี้เปิ้นฮ้องว่าก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง <laughs> ต๋ามแบบฉบับของค่าวหงส์หินก็โอเคนะครับ <laughs> เนี่ย อันนี้เนื้อเรื่องนะครับ อันนี้สัมผัสสระนะครับ อันนี้สัมผัสอันสระนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ อันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 เนี่ย ก่อนตี้เฮาจะไป เฮาอู้เถิงหลักก๋านเดินค่าวก่อนนะครับ <laughs> หลักก๋านเดินค่าวของโบราณนะ เปิ้นบอกว่าเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หันก่อ ไอ้เจ็ดตั๋วเตียวน่ะก็คือบาท 1 และบาท 2 เนี่ย บาท 1 บาท 2 เนี่ย จะต้องทำหน้าตี้เป๋นอันเจ็ดตั๋วเตียวไว้ก่อนนะแม่ อันเนี้ยก็วรรค 1 มันมีสามกำ หันก่อ วรรค 2 มีสี่กำ ก็เจ็ดตั๋ว เจ็ดตั๋วเตียว เตียวไว้ก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็สามตั๋วเหลียวนะก็วรรค 3 นี่ ปกติแล้วมันจะต้องมีสามกำพ่อง <laughs> พอดีมัน วันนี้มันเป๋นสี่หมด <laughs> โอเคนะครับ วรรค 3 นี่จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ ก็คือต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ยจะต้องเหลียวมาหาต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ย เปิ้นบอกว่าสามตั๋วเหลียว หันก่อ เฮามาอู้เถิงอันวรรค 2 และวรรค 3 ของอันบาทก้อมค่าวก้อมนี่ก่อน หันก่อ อันเนี้ยเปิ้นเน้นนะครับ เน้นหื้อต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย เน้นหื้อเหลียวมาหาต๊ายวรรคตี้ 2 นี่แบบสระนะครับ แบบสระนะครับ เน้นแบบสระนะครับ บ่ใจ้อันนา เหลียวมาหาสา หันก่อ เนี่ย เน้นนะครับ บ่ใจ้บังคับนะครับ <laughs> เพราะเหตุตี้มันบ่ได้บังคับนะ เพราะเหตุว่า ถ้าสมมุติว่าไอ้นาเนี่ยมันเป๋นเสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นหนา <laughs> เป๋นนา เป๋นนา ไอ้หนา นา นาเนี่ยมันจะอยู่ต๊ายวรรคตี้สามนี่บ่ได้ละ <laughs> เพราะว่าต๊ายวรรคตี้สามของบาทก้อม ค่าวก้อมนี่บ่ก๋ำหนดเป๋นเสียงสามัญแล้วครับ จะต้องเอาหนา นา นาเนี่ยไปไว้ตางหน้าปู้น <laughs> แล้วก็ลงด้วยเสียงสามัญเนี่ย อ่านกำใดก็ได้ ก็หื้อแต่งเป๋นหัวเฮือโยงเลยนะครับ โอเคนะครับ เอาละ ต่อไป วรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้นึ่ง และวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้เปิ้นอนุโลมหื้อเหลียว สามตั๋วเหลียวน่ะ หื้อเหลียวไปแบบอันสระก็ได้ เหลียวไปแบบเนื้อเรื่องก็ได้ เนี่ย อันนี้เหลียวแบบสระ หันก่อ <laughs> เหลียวสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็คือคนละสระนั่นแหละ หันก่อ แต่หื้อฉันทลักษณ์มันถูกก็แล้วกั๋น หันก่อ โอเคนะครับ เปิ้นอนุโลม หันก่อ อันอย่างเงี้ย น้อยเหลียวมาหาจ๊าน หันก่อ หันก่อ น้อยเหลียวมาหาจ๊าน หันก่อ อันนี้เหลียวคนละสระนะครับ แต่พอดีไอ้งันเนี่ยมันมีงันนี่ครับ <laughs> ไอ้งันนี่มันเป๋นอันเนี้ย งันกับจ๊านเนี่ยมันเป๋นสระอัน สระอัน หันก่อ ก็เหมือนกับไอ้ตี้ว่าเนี่ยตะเกีย หัวเฮือโยงน่ะ <laughs> อันเนี้ย เอางันนี่มา เอามาไว้ตางหน้าเพ่ หันก่อ หันก่อ แล้วก็เป๋นหัวเฮือโยง เพราะว่างันมันอยู่ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย มันบ่ได้ เพราะว่าอันเปิ้นก๋ำหนดแล้วเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมือง แล้วก็ต้องเอางันมาไว้ตางหน้าเนี่ย <laughs> หันก่อ ม่วนงันบ่น้อยเนี่ย โอเคนะครับ มา โอเคนะ อันต่อไป อันวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาท อันบาทตี้สามนี่แล้วก็ยวน เหลียวมาหาด้าน อันนี้บ่มีอันหัวเฮือโยงสักอย่าง หันก่อ ด้านสระอัน สระอันบ่มีเลย มีแต่ยวนน่ะ อันนี้บ่จ๋ำเป๋นจะต้องอันเอาเนื้อเรื่องใหญ่โดดๆ เลย <laughs> หันก่อ เทียบเอาจุด้านสำเนียงยวนไตลื้อ สำเนียงไตยวนไตลื้อ <laughs> หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้ก็อนุโลมมาได้สองอย่างนะ แล้วสุดแล้วแต่ท่านจะไปแต่งนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ต่อไปวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะครับ อันวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะ เฮามาอู้เถิงอันวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของบาทตี้นึ่ง และบาทตี้สามนี่ก่อน อันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วนี่ สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เพราะว่าเปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย สองตั๋วหลัง อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้า หรือสี่ตั๋วหน้าได้ด้วยสระนะครับ หรืออักษรนะครับ สองอย่างนะครับ สระหรืออักษรนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ถ้ามันสัมผัสได้แล้วมันก็อันจะทำหื้อมันค่าวมันลงเนี่ย ค่าวมันลงนะครับ มันลงต๊ายวรรคเนี่ย มันจะลงม่วนนะครับ <laughs> มันจะไหล มันจะไหลไปม่วน ลด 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 โอเคนะครับ อันนี้น้อยเลย บ่เกี่ยวกั๋นสักหน้อย โอเคนะ บ่เกี่ยวกั๋นสักหน้อย อันนี้ลอ ยวนไต ก็บ่เกี่ยวกั๋นสักหน้อย หันก่อ แต่ก็บอกหื้อฮู้เลยเนาะ ว่าเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ อันปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรค หันก่อครับ หันก่อ วรรคต๊ายของอันบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย <laughs> มันก็จะทำหื้อแต่ละบาทแต่ละบาทมีสี่วรรคสี่วรรคหมด เหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันนี้ครับ เหตุผลก็คืออันต๊าย อันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้น แล้วก็คือเสียงโทพิเศษโทเมืองนะ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ยแม่ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือเสียงสามัญนะก็ <laughs> เอาละ อู้อี้ก็ต้านต้องยอมเนาะ <laughs> มันเป๋นอันฉันทลักษณ์บังคับเปิ้นน่ะ โอเคนะครับ เอาละ เอาละ มันเป๋นจานี้นะครับ <laughs> เอาต่อไป วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทก้อมค่าวก้อมนี่อะไรไหม อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกั๋น อันวรรค 1 วรรค 2 ตังหน้าเนี่ย หันก่อ ก็สรุปแล้วก็อันสัมผัสสระก็ได้ สัมผัสเนื้อเรื่องก็ได้ เนี่ย ได้ตึงสองอย่างนะ เนี่ย จะเอาอันใดก็ได้ โอเคนะ สำเนียงล้านนาไตยวนปื๊นบ้าน นาไตยวนนะ อันเป๋นเรื่องราว เป๋นเรื่องราวตี้มันต่อเนื่องนะ ล้านนาไตยวนนะ โอเคนะครับ <laughs> บ่ต้องสัมผัสสระ หันก่อ โอเคนะครับ เอาละ ต้านหันแล้วยังครับ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค โอ้ จี๊หื้อดูหมดนะครับ แต่ก็ยังว่านะ ผมเขียนแล้วผมก็ยังบ่ลืมอันหลักก๋านของค่าวหงส์หินด้วยนะครับ เปิ้นยังเน้นอยู่แหมสามสี่อย่างก่อนนะครับ เปื้อหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ เพราะว่ามันเจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลียว บ้านหลังมันนะ มันเป๋นค่าวจ๊อยแล้วครับ หันก่อ อันก็อันตี้เปิ้นจะอันค่าวหงส์หินเนี่ยเปิ้นจะเน้นนะครับ อันแรกก็คือเน้นเอกส่งนะ <laughs> เน้นเอกส่ง ก็คืออย่างอี้นะ เอกส่งนะ เปิ้นหันเสียงตรีอยู่นี่แหละ นั่นแหละ เสียงโทพิเศษอยู่นี่แหละ นั่นแหละ เปิ้นจะพยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ <laughs> เอกส่ง หันก่อ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่อันสี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ อย่างเช่น ส่ง บ่ เนี่ย หันก่อ ไม้เอกเสียงโท ม่วน อันเนี้ย ค่าว เนี่ย หันก่อ ไม้เอกเสียงโท อันเสียงเอกแล้วครับ เสียงเอก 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 อันนี้เสียงโท อันทอด ทอด หันก่อ เสียงเอก หันก่อ ทอด เสียงโท เทียบ หันก่อ เทียบ หันก่อ นะ โอเคนะครับ เนี่ย สี่ตั๋ว สี่แบบนี้นะครับ เปิ้นพยายามจะเอาไปใส่อันเน้นอันนำหน้าอันเสียงตรีและเสียงโทพิเศษ หันก่อ แล้วมันจะม่วน มันมื่นลื่นไหลไปเองนะครับ หันก่อ เอกส่งอะ <laughs> อันต่อไปนะครับ ตี้เปิ้นจะเน้นนะครับ ก็คือเน้นกำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นนะครับ อย่างเช่นเนี่ย หันก่อ ไปเป๋น <laughs> ไปเป๋น หันก่อ หันก่อ ไปเป๋น หันก่อ พยายามอ่อนอ้อย อย่างเงี้ยนะ หันก่อ พยายามใส่นักๆ แล้วมันจะม่วนกั๋นไปเองนะครับ หันก่อ มันจะมื่นลื่นไหลนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันตี้ อันตี้สามนะครับ หันก่อ ตี้เปิ้นจะเน้นนั่นน่ะ ก็เน้นกำตี้มันเป๋นอันสระตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นเนาะ อย่างเช่นเนี่ย ภาษาเนี่ย สระอากู้ <laughs> หันก่อ อันตี้สี่ตี้เปิ้นจะเน้นนะครับ ก็คือเน้นกำซ้ำม่วนนะครับ <laughs> ซ้ำม่วน อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ กำว่าไปมันซ้ำนะครับ อย่างอี้เนี่ย มาอย่างอี้ ไต ไตยวน <laughs> เนี่ย ไตยวนนะครับ ไตยวน หันก่อ แล้วก็ไตลื้อ <laughs> เนี่ย กำว่าไตมันซ้ำ หันก่อ <laughs> มันซ้ำต่างวรรค ต่างวรรคก็บ่เป๋นหยัง ก็คือหื้อมันซ้ำอะ ไตยวน ไตลื้อ <laughs> อย่างนี้นะ นี่มันม่วนนะครับ หันก่อ เอาละ อันอธิบายไปหมดแล้วนะครับ ถ่องแกะถ่องแก่นแล้วนะครับ อันสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างวรรค ระหว่างบาท อะหยังก็อู้ไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เอาละ เฮามาลองดูอันสำเนียง อันสำนวนก๋านเขียนค่าวของผมนะครับ หันก่อ หันก่อ มาเถิงบทตี้ 10 เลยหันก่อ เสียงขึ้นลง ส่งไปเป๋นจ๊าน ม่วนงันบ่น้อยเลยนา เป๋นค่าวจ๊อย อ่อนอ้อยภาษา สำเนียงล้านนา ไตยวนปื๊นบ้าน ไปถอดเอาเน่อ เทียบเอาจุด้าน สำเนียงไตยวน ไตลื้อนะครับ โอเคนะครับ ก็ค่าวลักษณะมันก็จะต้องเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ท่านก็ลองไปไล่ๆ ดูนะครับ ต๋ามตี้ผมเอาอู้ไปนะครับ หันก่อ อันนี้ครับ อันนี้หันก่อ อย่างอันนี้ยังไม่ได้อธิบายเลย โทษที อย่างเนี่ย หันก่อ อันเนี้ย อันเสียงขึ้นลง ไปเป๋นน่ะ มัน ป ป นะครับ อันส่งเนี่ย ส่งจะ ส่งเป๋นไม้เอกเสียงเอกก็ หันก่อ ส่งจ๊านเนี่ย ม่วนงัน บ่น้อย น้อยเนี่ยมันเสียงโทพิเศษอะ อันบ่กับม่วนเนี่ย หันก่อ ม่วนไม้เอกเสียงโท บ่ไม้เอกเสียงเอก ส่งน้อย <laughs> ลงเลยนานะ สองอัน อันสมันสมันนะครับ หันก่อ เป๋นค่าวจ๊อย จ๊อยมันเสียงตรี หันก่อ ค่าวเนี่ยมันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ค่าวส่งจ๊อย แล้วก็อ่อนอ้อย มันเป๋น อ อ นะ อันนี้ อ อ หันก่อ แล้วก็อ่อนอ้อย อ่อน ไม้เอกเสียงเอกนะ ส่งอ้อย หันก่อ ภาษาสระอากู้นะครับ สำเนียงล้านนาไตยวนปื๊นบ้าน ปื๊นบ้าน หันก่อ อันไตยวน อันนี้มันบ่มี ไตยวนปื๊นบ้านเนี่ยมันบ่มีเอกส่งนะครับ <laughs> เฮาก็ใจ๊อันปื๊นกับบ้านเนี่ย หื้อมันถูไถกั๋นไปนะครับ <laughs> มันบ่มีเอกส่ง หันก่อ อันไตกับยวนมันเสียงสามัญหมด หันก่อ ก็เอาปื๊นบ้าน ก็ไตยวนปื๊นบ้าน เอามันถูไถกั๋นไปเนาะ เสียงตรีกับเสียงโทนะ <laughs> หันก่อ โอเคนะครับ ไปถอดเอาเน่อ เทียบเอาจุด้าน ด้านนี่มันอัน ด้านมันอันเสียงโทพิเศษ จุเสียงตรี หันก่อ เอาเสียงอันสามัญนะครับ อันเทียบเนี่ย เทียบเนี่ยมันเป๋นอัน อันเนี้ยเสียงโทโดยกำเนิดนะครับ มันเทียบแล้ว มันเทียบส่งจุส่งด้าน โอเคนะครับ สำเนียงไตยวนไตลื้อ ไตยวนไตลื้อมันเป๋นอันกำศัพท์ม่วนนะครับ หันก่อ อันไตลื้อ หันก่อ โอเคนะครับ ก็ท่านก็ลองไปก่อยนะครับ ผมไล่หื้อดูแล้วนะครับ หันก่อ อันของก๋านเขียนค่าวแบบค่าวหงส์หินและค่าวพญาพรหม มันก็เขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ถ้าได้ ท่านใดสนใจ๋ก็ฟังผมแล้วก็ไปจดจื้อเอาจ๋ำมาว่า เออ อันไหนเป๋นอันไหน อันนั้นจ๋ำเป๋นอันไหนนะครับ หันก่อ อันไหนเขียนบ่ได้ บ่ได้ เอา โอเคนะครับ ท่านก็ไปฝึกเอาคนเดียวนะครับ ครับ วันนี้ผมก็บรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ